สวัสดีครับ ผมโชกุน ตอนนี้เนี่ยผมได้ใช้ Samsung Galaxy A54 มาได้ครบ 1 เดือนแล้วนะครับนะ ก็ได้เจอทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียเลยนะ แล้วมันจะมีอะไรบ้างล่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยครับ โอเคครับ อย่างแรกที่ผมชอบเลยเนี่ย นั่นก็คือเรื่องของหน้าจอเนาะ Samsung Galaxy A54 เนี่ย หน้าจอจะอยู่ที่ 6.4 นิ้วนะครับนะ เป็นหน้าจอที่ ไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป คือสามารถที่จะจับได้ถนัดมือเนาะ นี่เห็นไหม ประมาณนี้เลย แล้วก็เป็นหน้าจอที่สว่างมากๆเลยนะครับนะ ถ้า เทียบกับใน rate ราคาระดับเดียวกัน พูดง่ายๆก็คือเป็นรอง flagship เลยแหละ feeling ในการ touch การสัมผัสเนี่ย ให้ความรู้สึกที่ดีมากๆ smooth แล้วก็ตามมือทันนะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นโซเชียลมีเดีย Facebook หรือว่า Instagram เนี่ย หายห่วงนะครับนะ เพราะว่ามันก็ลื่นมากๆอยู่แล้ว ผมว่าหน้าจอเนี่ยคือจุดขายของเขาเลยนะครับนะ เพราะว่ามันดีจริงๆแหละ แล้วก็เรื่องที่ 2 ที่ผมชอบเลยเนี่ยก็คือเรื่องของกล้องนะครับนะ ซึ่งจะให้มาอยู่ 3 ตัวที่ด้านหลังนะครับ เลนส์หลักเนี่ยเป็นเลนส์50 ล้านพิกเซลเนาะ แล้วก็ มีกันสั่นในชิ้นเลนส์ด้วย คุณภาพเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับนะ ภาพถ่ายเวลาถ่ายออกมาแล้วอ่ะ มีความสดใสนะครับ ท้องฟ้าเนี่ยเป็นท้องฟ้าเลยนะ คือต่อให้วันที่เราไปถ่ายอ่ะท้องฟ้ามันจะดูไม่เป็นสีฟ้า แต่ว่าซอฟต์แวร์ของกล้องแล้วก็ HDR เนี่ยมันจะพยายามปรับให้มัน มีความสดใสมากขึ้นนะครับนะ มากกว่าที่ตาเราเห็นอีก อันนี้ก็คือเรื่องที่ผมชอบนะครับ ก็คือสีสันของกล้องเนี่ยมันสวยสดงดงาม แล้วก็เรื่องของงานวิดีโอ ก็อย่างที่ทุกๆคนได้เห็นกันไปแล้วนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นใน คลิปแกะกล่องหรือว่าคลิปที่ผมเอามาเปรียบเทียบกับ iPhone SE 3 นะครับ ก็การถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ถือว่า smooth ดีนะครับนะ สีสันที่ได้มาเนี่ยก็จะเหมือนกับการถ่ายภาพเลยแหละ มันก็จะดูสดใสสว่างๆนะครับนะ ตามสไตล์กล้องของ Samsung แล้วเวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยภาพก็สั่นน้อยด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีการสั่นในชิ้นเลนส์เนาะ โอเคฮะ แล้วก็มาต่อที่เรื่องที่ 3 นั่นคือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับสำหรับมือถือไซส์ขนาดนี้นะครับ ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะอึดนะครับ คือถ้าคุณไม่ได้ เล่นอะไรมันทั้งวันเนี่ย มันสามารถที่จะอยู่ข้ามวันได้เลยนะ คุณอาจจะชาร์จตอนเช้าออกไปทำงานสัก 8 โมง แล้วก็กลับมาบ้านเนี่ยประมาณสัก 6 โมงเนี่ย แบตเนี่ยก็ยังเหลืออยู่นะครับนะ เพราะว่าคุณทำงานแล้วก็ไม่ได้เล่นอะไรมันมาก แต่ว่าถ้า เริ่มเอามันมาใช้งานหนักๆเริ่มเอามันมาเล่นเกม บ่อยๆเนี่ย แบตเนี่ยอาจจะอยู่ได้ไม่ครบวันนะครับนะอาจจะต้องมีชาร์จระหว่างวัน ไม่ตอนกลางวันหรือไม่ก็ตอนเย็นอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนชาร์จเร็วเนี่ยรองรับมาอยู่ที่ 25 วัตต์นะครับนะซึ่งก็ถือว่าไม่ได้เป็นชาร์จเร็วที่เร็วมากจนเกินไปนะครับแต่คือมันก็ไม่ได้ช้านะประมาณสัก1ชั่วโมงครึ่งถึงจะเต็มนะครับสำหรับ การชาร์จเนาะ แต่ถ้าเป็นแบรนด์อื่นเนี่ยก็อาจจะให้มาประมาณสัก 33 วัตต์ 60 วัตต์กันแล้วนะครับส่วนเรื่องที่4เนี่ยก็คือเรื่องของการทนน้ำทนฝุ่นนะครับ ก็เครื่องนี้เนี่ยให้มาตรฐานมาอยู่ที่ IP67 นะครับนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็น มาตรฐานที่ดีเลยนะครับนะถ้าสูงกว่านั้นเนี่ยก็จะเป็น IP68 แล้วนะแต่ก็ถือว่าเหลือเฟือมากๆแล้วนะครับนะสำหรับการใช้งานทั่วไปเนาะ ไม่ว่าคุณจะโดนน้ำหกใส่หรือไม่ก็ตกน้ำเนี่ย หายห่วงนะครับแต่ถ้าน้ำมันเผลอเข้าขึ้นมาเนี่ยประกันก็จะหลุดไปเลยนะครับนะโอเคครับก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับสิ่งที่ผมชอบเนาะใน Samsung Galaxy A54 นะครับนะก็จะมีเรื่องหน้าจอที่ใหญ่พอดีแล้วก็สว่างมากๆแล้วก็เรื่องของกล้องนะครับนะที่ทำออกมาได้ ดีมากๆเลยนะครับในเรื่องของเลนส์หลักแล้วก็การสั่นสีสันของภาพ แล้วก็เรื่องของ แบตเตอรี่ที่สามารถที่จะ ใช้งานได้ยาวนานตลอดวันเนาะ แล้วอย่างที่4เนี่ยก็คือเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นนะครับนะประมาณนี้แหละครับนะสำหรับข้อดีนะครับต่อไปเนี่ยเป็น ข้อเสียหรือว่าสิ่งที่ผม ไม่ค่อยชอบละกันนะครับสำหรับเครื่องนี้เนาะงั้นเรามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเรื่องของ ความร้อนที่เกิดขึ้นแบบผิดปกตินะครับนะ ผมจะขอใช้คำว่าผิดปกตินะครับเพราะว่า มันคือจะเรียกว่าไงอ่ะมันเป็นความร้อนที่ มันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับอย่างเช่นเวลาเราเล่นโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ยคือโอเคแหละ ถ้าคุณเล่นไปนานๆอ่ะมันก็จะมีความร้อนใช่ไหมล่ะแต่ว่าสิ่งที่ผมเจอเนี่ยคือ เล่นไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยประมาณ 5-10 นาทีเนี่ยความร้อนที่ เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความร้อนแบบ เหมือนเราเล่นเกมไปนานๆนะครับคือปกติเวลาเราเล่นเกมเนี่ยความร้อนที่เกิดขึ้นน่ะมันก็จะมีมากอยู่แล้วใช่ไหมแต่เนี่ยคือการเล่นโซเชียลมีเดีย แล้ว มันร้อนแบบเหมือนกันเลยอ่ะอันนี้ผมคิดว่า น่าจะต้องรอให้เขา ออกอัปเดตซอฟต์แวร์มาแก้ไขซะก่อนนะครับนะ แต่ก็หวังว่าในอนาคตมันจะดีขึ้นนะครับเอ๊ะหรือว่ามันเป็นที่หน้าร้อนหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับนะว่าอันนี้คือ ประสบการณ์ของผมนะครับนะที่ผมได้เจอมาเนาะสำหรับ การใช้งานเครื่องนี้ถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วก็เรื่องที่ 2 ที่ผมไม่ชอบเลยเนี่ยก็คือไม่มีชาร์จไร้สายนะครับนะ ถึงฝาหลังของ Samsung A54 เนี่ยจะทำมาจากกระจกก็จริงนะ แต่ว่าไม่ได้มีแผ่นรองรับชาร์จไร้สายอะไรนะครับนะ ก็ตรงนี้น่าจะเป็นข้อเสียสำหรับคนที่อยากจะใช้ชาร์จไร้สายเนาะ ส่วนข้อ 3 เนี่ยก็คือเรื่องของความหนาของตัวเครื่องครับ นี่ผมจะให้ดูครับ นี่ครับบนเลนส์กล้องเนี่ยก็จะนูนขึ้นมามากเลยนะครับ ก็ถ้าให้ผมแนะนำนะครับนะ ซื้อเคสที่มันปกป้องเลนส์กล้องได้นะครับ คือให้มันยกขอบเกินเลนส์กล้องขึ้นมาจะดีมากๆเลย แล้วก็อย่างที่ 4 หรือว่าอย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือในกล่องไม่ได้แถมอะแดปเตอร์ชาร์จมาให้แล้วนะครับนะ ในกล่องเนี่ยจะมีแค่สายชาร์จ โทรศัพท์ คู่มือแล้วก็เข็มจิ้มซิม เท่านี้เลยนะครับนะ ไม่มีอะแดปเตอร์ไม่มีเคสแถมมาให้แล้ว ก็ต้องซื้อแยกนะครับนะ ถ้าใครต้องการ โอเคฮะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Samsung Galaxy A54 หลังจากที่ได้ใช้มา 1 เดือนแล้วนะครับนะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยยังไงมันก็ยังเป็นมือถือที่น่าซื้ออยู่ดีนะครับ เพราะว่าด้วยอะไรหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นเรื่องกล้องเรื่องของหน้าจอแบตเตอรี่เนี่ย มันก็ทำได้ดีแล้วก็ยอดเยี่ยมนะ ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องความร้อนที่มันเกิดขึ้นแบบแปลก ๆ นะครับ หรือว่าไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องมีแผ่นชาร์จไร้สายด้านหลัง หรือไม่มีรูเสียบหูฟัง 3.5 มิล เออใช่ อันนี้ก็ไม่มีเนาะ ก็ซื้อไปเลยครับ ยังไงมันก็ยังเป็นมือถือที่น่าใช้อยู่ดี ราคาเนี่ยอยู่ที่ 13,999 บาทนะครับ แล้วสามารถที่จะถูกลงได้กว่านี้อีกนะ ถ้าคุณซื้อกับผู้ให้บริการเครือข่ายต่างๆเนาะ แล้วคุณล่ะครับใช้ Samsung A54 แล้วเป็นยังไงบ้าง ชอบจุดไหนไม่ชอบจุดไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ